นะโมจบสาม ครั้ง ขอเชิญฟัง กระแสวาด ขอประกาศอันเอิญ วิญญาณ ท่านท่านผู้ตายอันดีนอนะเมียนาวาลาตุลานุดเอ้ย ยามเมียตายไป แล้ว ละไฟ สีเผายังจุดจี เมนาวาลาดเอ้ยต่อไป นี้กะคงสิเหลือแต่ฝุ่นกาดูกเจ้า เหลือ แต่รูปภาพเจ้า พอให้มวล นอลูกเต่าให้ผัวเจ้าเอาไว้ถ้าลำเยียง นะเมนวาลาดเอ้ยปัดบ้านเพิ่น ลงไป กายังกลับมาเฮือนนออีเมียปัดบ้าน เพิ่นลงไปจำศีล จำพรไปโรงเรียน ไปวัดก็ยังมี มือได้เต้าบาน ลำบากว่าดวงวิญญาณเจ้า และจากสิบินบนฟ้า ไปทาง ได้มีจีเลีย เมียน ว่าลาดเอ้ย ลูกสาวเอ้ คิดหอดได้ลูกชายคิดหอดจะเอา เคยมือเลี้ยง เอินมือเศร้า อยากเห็นเจ้ากะบ่มา นะเมียนวลาดเอ้ยมองเห็นควันถูกนั้น มันค่อยคอยโนจังไห้ เมียนวลาดเอ้ยเห็นน้ำตาที่ ไหล มอดมาลายสลายสิ้น คือจังเวียนยานเจ้า ลอยบนเนื้อเวียน ละลอยวนเวียนคือจังเจ้า ยังเป็น เมียนว่าลาดเอ้ยปัญหา ยังทั้งปวงบ่ทันเสร็จเรียบร้อยตัวเจ้ามาด้วนตายเห็นแต่หน้าน้องอ้ายจากว่าเมียไปทางใด แม่นว่าลาดเอ้ยมาสร้างไปโดนมิดบอกขีดน้ำดอกทางบ้าน ไป แต่นั้นหลายวันพูนคือปอฝันนอเห็นนี่ แม่นว่าลาดเอ้ยตั้งแต่ก่อนเคยกินข้าวหวมผ้าเคยกินปลาหวมถ้วยกินกล้วยหวมเครื่อง นะแต่ว่าในมือนี้นับมือไกลไปนาเอิ้นหาเมียบอกขึ้นมา โอ้ยเอิง เจ้าไปใส่นอไปใส่นอ เมียนว่าลาดเอ้ยหูบ่นอลูกเต่าเลี้ยงเศร้ากะจมมา เดนอ นะโอ ว่าเศร้า เดนอคิดถึงแม่ผู้จากลา โอว่าเศร้า เดนอคิดถึงแม่ผู้จากลา มีแต่หยดน้ำตา ไหล เต็มหน้า ให้อาพร คิดเห็นเด้อข้าวแต่กี้ เขาแต่แม่บ่ทันตาย แม่นว่าลาดเอ้ยเคยบายเพียมาพาดขันไหลวียุงอิน กินบ่เป็น แม่ก็ยังได้ป้อนบัดยามนอนบ่หลับแม่ก็ยังนอนได้ กอม แม่นว่าลาดเอ้ยเจ้าได้หับเจ้าได้หอมท่าน้อมลูกน้อยจนได้ใหญ่สูงดอกแม่น้อง นะถึงเอสิยากสิโยงงานเวียกนานาบ่เคยนี่บูตาจากไปปอกเอิง ขอ อัญเชิญดวงวิญญาณท่านผู้จากท่าน ลำบากยากเย็นเป็นชานาให้ ผู้อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไป ใจ หงุดหงิดคิดอา วรณ์โอ้แม่จ๋า แม่จากไป อะไรแม่ ความรักแท้ แม่มีให้ไม่ เสื่อมสูญแม่นวรัตตุลานุ จากลูกไปไม่ ลืม คุณ อย่าว่าอุ่นพระคุณแม่ ชั่วนิรันดร์ แม่นวราชมันเด้อ มันเด้อ มากินข้าว อันพาเวน พอเฉลิมชัย ผัวเจ้าลูกเต้าได้ตกเตียงนี้ตั้งแกงอมต้มขนมสมผู้ส่วนนี้ นะขั้นเดือนมืดให้เจ้าขี้มาสัมมาเด้อขั้นเดือนดำให้เจ้าขี้มา พาย กายน้ำเมื่อล มมา ไป ไว้ แม่นว่าลาดเอ้ยขันแม่มาหอดใน อย่าได้ค่าก่อนยาขันเจ้ามาทางนาอย่าได้ค่าตากาขันแม่นว่าลาดมาแต่ถึงฟ้าอยากเธอไปไม่ไง เด้อแม่เด้อขันแม่มาจากทิศใต้อยากข้าพื้นแผ่นดินนี้นอ นะ แม่นว่าลาดเอ้ยมาหอดแล้วให้เจ้านางลงกินเนื้อ กินสะเด้อเด้อเขากินสะเด้อให้มันอิ่มชิมหมูนั่นหมูนี่สาแล้วจังค่อยไป อีกอันหนึ่งในมือนี้ใจเย็นเย็นแน่ก็ได้คอยฟังเทศอยู่น้ำกันละพอเฉลิมชัยผัวของเจ้าลูกเจ้าเพื่อนได้ไปนิมนต์พาเทศนาธรรมอุทิศบุญไปหาเจ้า ลองกินปลาอีกกินข้าว สังฆทานอีกมืออื่นตื่นมือเศร้าวันหน้าจังค่อยไป สาธุสาธุ สา ธุดึง ศาสสิมาในภายนา อนาคตาชาติไม่เด้อแม่เด้อเฮาจังไปพบพ่อขันรวมอวมสกุล สลับในชาตินี้นั้นเฮาได้ห่วมสกุลโกกพระเจ้ากำในน้ำโยกจากไปนอไก่เว้นนะพอเลยเขียนน้ำตอง ก็กุศลทั้งมวล ไปน้ำส่วนไปน้ำทรง ขึ้นสวรรค์ไปโยงโยงจงเจริญเถิดเมียเจ้า อย่ามีสาวเก่ามันดูโอ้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  โอ้ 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 โอ้โอ้ นอ นอ วันเกิดเราก็คล้ายวันตายแม่อุ้มท้องแก่กว่าจะคลอดรอดหลุดพ้นจากเด็กน้อยจนเติบใหญ่ได้เป็นคนเติบจนตนถึงวันนี้มีเพราะใครแม่เจ็บจวนขาดใจในวันนั้นก็เป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ยศแล้วก็หลงเลิงละเลิงใจลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจาทำไมเราเข้าใจว่าเป็นวันเกิดควรจะเปลี่ยนเป็นวันผู้ให้กำเนิดจะดีกว่าสิ่งอวยพรที่สลอนหน้ากันมาควรจะมอบให้มารดาผู้มีคุณเลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดเราดีที่สุดควรคุกเข่ากราบเท้าแม่ ลำลึกถึงผู้มีคุณอบอุ่นแด่ยามัวแต่จัดงานประจานตนรักได้เรารัก เอาพ่อแม่รักผูกสมัครรักมั่นมิหวั่นไหวห่วงใดเล่าถ้าห่วงดังดวงใจที่พ่อแม่ให้กับลูกอยู่ทุกคลายามลูกขืนพ่อแม่ขมตมไหลเท่ายามลูกเศร้าพ่อแม่โศกวิโยกกว่ายามลูกหายพ่อแม่ห่วงดังดวงตายามลูกมาพ่อแม่หมดลดห่วงใยขอบุญบารมีที่ท่านเจ้าภาพได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ ขอจงได้สำเร็จและปรากฏแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่นวรัตน์ธุรานุชให้ท่านได้รับทราบรับอนุโมทนาหากว่าท่านได้รับอนุโมทนาบุญแล้วขอให้ท่านไปเกิดดีมีสุขถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและประการหนึ่งขออำนวยพรในท่านเจ้าภาพและญาติธรรมที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่นวรัตน์ธุรานุชในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่อายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนาสารสมบัติทั่วทุกท่านทุกคน ดังเทศนามาก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้